ได้มาจบตอนที่ท่านพระเรวตะ ได้ขออุปสมบทบรรพชาความจริงขอบรรพชาเป็นสมณเณรกับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ตัดสินใจว่าถ้าอยู่ในบ้านและในวัดนั้นที่มันใกล้บ้าน บรรดาญาติพี่น้องทั้งหลาย ก็อาจจะพากันมาชวนท่านแล้วเรียกท่านกลับไปบ้านเพื่อให้ไปอยู่กับคู่ครอง ฉะนั้นจึงได้ลา บรรดาพระทั้งหลายในวัดนั้นเดินทางเข้าป่า ไกลออกไปถึงสามสิบโยชน์ ในป่านั้นบางแห่งท่านเรียกว่าป่าสแกบ้าง ในบางที่ท่านเรียกว่าป่าไม้ตะเคียนบ้าง ตอนนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงย้อนรอยถอยหลังถึงจริยาคืออารมณ์ของพระเรวัต ความจริงพระเรวัตนี่มีอายุเพียงเจ็ดปีเท่านั้น การฟังบรรดาท่านทั้งหลายเมื่อฟังแล้วก็ต้องคิดตาม ไม่ใช่ว่าแต่เพียงสักว่าฟังกันเฉยๆถ้าฟังเรื่องกันเฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าพระสูตรที่นำมาเล่าให้สู่กันฟัง เป็นพระสูตรที่ เอานำมาบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับพระเรวัต อย่าลืมว่าเป็นเด็กอายุเจ็ดปี มารดาจัดการให้แต่งงานกับหญิงที่มีอายุเท่ากัน ทั้งนี้ก็เพื่อจะมีการผูกพันไม่เธอบวช เพราะว่าพระสารีบุตรซึ่งเป็นพี่ชายใหญ่ ได้นำน้องสาวสามคน กับน้องชายอีกสองคนไปบวชร่วมด้วย เป็นอันว่าทั้งพระสารีบุตรด้วยเป็นหกคนด้วยกันแต่แม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงตั้งใจจะผูกพันให้พระเรวัตติดอยู่ในการครองเรือนเพื่อปกครองทรัพย์แปดสิบเจ็ดโกฏ สำหรับในเวลาที่ทำการแต่งงาน เพราะอาศัยคำให้พรของบรรดาญาติฝ่ายหญิง ว่าขอจงเป็นผู้เห็นธรรมตามที่ยายของเธอเห็นแล้ว ยายของเด็กหญิงคนนั้นมีอายุร้อยยี่สิบปี พระเรวัตถามว่าคนไหนเป็นยาย เขาก็ตอบว่าก็หญิงแก่คนนี้ที่กำลังรดน้ำเธออยู่นี่เป็นยาย ยายของภรรยา เธอก็ได้พิจารณาว่ายายได้มีผมงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีร่างกายหลังค้อมลงไป ผอมเหมือนกับไม้จิ้มผี แล้วเธอยังถามว่าก็เด็กหญิงคนนี้ที่แต่งงานกับข้าพเจ้าต่อไปที่จะมีสภาพอย่างนี้หรือ บรรดาญาติทั้งหลายก็ตอบว่าต่อไปถ้ามีอายุยืนแบบนี้ก็จะมีสภาพอย่างนี้เหมือนกัน เป็นอันว่าพระเรวตะมองเห็นภาพของยาย ของภรรยาที่กำลังแต่งกันในวันนั้น มีสภาพอย่างนั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าคู่ครองของตนเอง ก็จะต้องมีสภาพอย่างนั้นเหมือนกันก็เกิดอาการรังเกียจ เห็นว่าร่างกายนี่มีสภาพไม่ถาวรไม่เจริญรุ่งเรืองตลอดกาลตลอดสมัย มีการทรุดโทรมไปในที่สุดมีสภาพที่น่าเกลียดน่าชัง จึงเกิดอารมณ์เบื่อหน่ายในขณะนั้น อารมณ์อย่างนี้ของบรรดาเพื่อนพโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่กำลังรับฟัง ถ้าเราจะนำมาคิดกันบ้างว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสิ่งธรรมดาทั้งหลายเหล่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง เราไม่สามารถจะทรงชีวิตร่างกายอยู่ต่อไป ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเราก็ร่างกายก็ต้องจากกันไป และก่อนจะจากมันก็สร้างความทุกข์ให้อย่างหนัก คือต้องบริหารร่างกายอยู่ตลอดเวลา เราจะเลี้ยงดูมันประเภทไหนก็ตามทีจะปฏิบัติแบบไหนก็ตาม ร่างกายก็ไม่เคยตามเราในที่สุดมันก็เราก็ต้องจากกัน นี่อาศัยนิพพิทาญาณของพระเรวตะเป็นสำคัญ ขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟัง ถ้าปฏิบัติตามท่านแล้วก็คิดตามท่าน ก็จะมีนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเหมือนท่าน หลังจากนั้นท่านได้ฟังคำสอนของบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านทั้งหลายสามสิบองค์นั้นก็เป็นพระอรหันต์ ก็สอนได้เพียงสั้นๆว่าถ้าเธอปรารถนาจะบรรลุมรรคผล ก็ให้พิจารณาขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้แก่ร่างกาย ว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา บ้านกลาร่างกายเป็นที่อาศัยชั่วคราวเหมือนกับบ้านเช่าเมื่อหมดฤดูกาลฤดูสมัยเขาก็ไล่ออกจากบ้าน ข้อนี้มีประมาณชั้นใดเธอจงวางภาระคือร่างกายเสีย แล้วเธอก็จะเข้าถึงที่สุดของความทุกข์ นี่ท่านฟังคำแนะนำเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านี้ แล้วเข้าไปอยู่ป่าไกลประมาณสามสิบโยชน์แต่ผู้เดียว ภายในคืนภายในสามเดือนนั่นเองเธอก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นปริสัมภิทาญาณ นี่จริยาอย่างนี้บรรดาท่านทั้งหลายควรจะจดจำแล้วก็คิดตามพิจารณาตาม เพราะว่าท่านเป็นเด็กเพียงแค่อายุเจ็ดปีจึงมีความรู้มีความคิดแบบนี้ แล้วก็เวลานี้เราโตกว่าเด็กอายุเจ็ดปีทำไมเราจึงจะคิดไม่ได้ ถ้าจะอ้างว่าท่านพระเรวัตเป็นผู้มีบารมีครบถ้วน เวลานี้บารมีสิบรายการเราก็ศึกษากันแล้ว จรณะสิบห้าประการเราก็ศึกษากันแล้ว อิทธิบาทสี่เราก็ศึกษากันแล้ว ถ้าเรายังจะคิดว่าเรามีสมรรถภาพไม่เท่าพระเรวัต ผมก็คิดว่าควรจะเปลื้องผ้ากาสาวพัสออกแล้วนุ่งกางเกงนุ่งผ้าถุงกันเสียใหม่ดีกว่า เพราะนั่นแสดงถึงว่ากำลังใจของเราใช้ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่จะอ้างบอกว่าถ้าบารมีไม่เต็ม เพราะคำว่าบารมีก็แปลว่ากำลังใจคือทางกำลังใจให้เต็มในบารมีสิบประการ ว่ากำลังใจของเราถ้าเต็มในบารมีสิบประการอย่าว่าแต่พระโสดาบันเลย เราจะเป็นพระอรหันต์อย่างพระเรวัตก็เห็นจะไม่เป็นของไม่ยาก ท่านใช้ในระยะเวลาเพียงสามเดือนได้อยู่เองแต่ผู้เดียว รับคำสั่งสอนครั้งเดียวในป่าไม่มีใครสามารถบรรลุได้ แต่ว่าสำหรับพวกเรารับคำสั่งคำสอนกันวันละสี่ครั้ง แต่ว่ายังไม่สามารถจะทำได้แม้แต่มรรคเบื้องต้น ก็เข้าใจว่า ท่านอาจจะเป็นอภัพพะบุคคลคือเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้กระมัง จึงไม่มีกำลังใจเพื่อจะรักษาความดี ต่อไปเขาได้โปรดฟังเรื่องราวต่อไป ว่าเมื่อวันประวรณาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ต้องการจะไปเยี่ยมพระเรวัต พระสารีบุตรจึงเข้าไปทูลลาองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลานี้สิ้นเวลาสามเดือนเศษ ขออำลาองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ไปเยี่ยมน้องชายที่อยู่ในป่าชัด ในขณะนั้นเององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคจึงได้มีพระพุทธดำรัสตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ถึงแม้ว่าเราเองเราก็จะไปเหมือนกัน และองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสสั่งพระอานนท์ ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอจงพเดียงพระทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้ ว่าเวลานี้เราจะไปเยี่ยมพระเรวัตน้องชายของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปี ได้ทิ้งบ้านทิ้งเรือนเข้าไปอยู่ในอยู่ในป่าห่างจากคนเป็นที่อยู่ของประชาชนเช่นระยะทางสามสิบโยชน์ ใครจะไปกับเราบ้างก็ขอให้ไปได้ เมื่อพระอานนท์บอกบรรดาพระทั้งหลายแล้วปรากฏว่าพระทั้งหมดไปด้วยประมาณห้าร้อยรูปด้วยกัน ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาทรงเสด็จไปได้หน่อยหนึ่ง พระอานนทเถระจึงได้ยืนอยู่ระหว่างทางสองแพร่ง ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า สำหรับทางที่จะไปสู่สำนักของพระเรวตะนั้น ทางนี้เป็นทางอ้อมประมาณหกสิบโยชน์ แต่ว่าเป็นที่อยู่ของมนุษย์ เป็นที่สำหรับจะบิณฑบาตได้ตลอดทาง สำหรับทางสายนี้เป็นทางตรงประมาณสามสิบโยชน์ แต่ว่าเป็นที่อยู่ของอมนุษย์คือพวกอมนุษย์คุ้มครองได้แก่เทวดา ข้าพระพุทธเจ้าใคร่จะทราบว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงเสด็จทางไหนพระพุทธเจ้าค่ะ ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก็สีวลีมากับเราหรือเปล่า พระอานนท์ก็กราบทูลว่ามาพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าถ้าสีวลีมา เธอจงถือเอาทางตรงนั่นแหละทางตรงนั่นเป็นที่ไป แต่ความจริงในคราวนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีความประสงค์จะประกาศความดีของพระศรีวลีเป็นสำคัญ แต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันก็ไม่ได้โปรดไม่ได้กล่าววาจาเช่นนั้นเป็นเพียงพูดว่า ถ้าศรีวลีมาก็จะไปทางตรง ในพระบาลีได้กล่าวว่าได้ยินว่าพระศาสดาไม่ได้ทรงตรัสว่าเราจะยังข้าวต้มและข้าวสวย ให้เกิดขึ้นแก่พวกเธอ พวกเธอจงถือเอาทางตรง เป็นอันว่าเมื่อทรงทราบดังนั้นแล้วในขณะนั้น ในที่นั้นเป็นที่ให้ผลแห่งบุญของชนทั้งหลายจึงได้ทรงตรัสว่าถ้าสีวลีมา เราก็จะไปในทางตรงเช่นนั้น และเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันทรงดำเนินไปในทางระหว่างนั้น ในขณะนั้นเองปรากฏว่าบรรดาเทวดาทั้งหลาย พาคิด ไม่คิดอย่างเดียวไปชมกันด้วย ว่าพวกเราจะทำสักการะกับพระศรีวลีเถระพระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ฉะนั้นจึงได้สั่งนิรมิตบรรดาวิหารทั้งหลายในช่วงระยะเวลาหนึ่งโยชน์ คือหนึ่งโยชน์สร้างวิหารไว้จุดหนึ่งพอเพียงกับพระห้าร้อยรูปเป็นอย่างดี ในเวลาที่สร้างไม่เกินกว่าหนึ่งโยชน์ เอาเรียกว่าหนึ่งโยชน์สร้างวิหารไว้ที่หนึ่งหนึ่งโยชน์สร้างวิหารในที่หนึ่ง แล้วเมื่อบรรดาพระทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเสด็จไปที่นั้นก็ทรงพัก วิหารที่เทวดาทรงที่เทวดาพากันนิรมิตขึ้น บรรดาเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็พาเอาข้าวต้มบ้างข้าวสวยบ้างที่เป็นทิพย์ เข้าไปถวายตั้งใจว่าพระศรีวลีเถระผู้เป็นเจ้าของเรามา พระศรีวลีอยู่ที่ไหนเราจะไปถวายที่นั่น ตอนนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด ความจริงพระศรีวลีนี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าเทวดากลับเห็นว่าไม่มีความสำคัญ เห็นว่าพระศรีวลีมีความสำคัญกว่า พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้แสดงการรังเกียจพระศรีวลี หรืออิจฉาริษยาพระศรีวลีแต่ความจริงบนบารมีขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็มีอยู่ตรงมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำอย่างนั้นใคร่ใจคนทั้งหลายคือพระที่ได้ไปด้วยกันเห็นความดีของพระศรีวลีเป็นสำคัญ แต่ว่าเป็นพวกเราเรา <coughs> ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าถ้าเขามาหาผู้น้อยกว่ามากๆบางทีเราอาจจะอิจฉาริษยาก็ได้ แต่ว่านี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นผู้หมดกิเลสเสียแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีความประสงค์อย่างเดียวคือยกย่องบรรดาสาวกทั้งหลายที่มีความดี นี้ตามในที่เราว่ากล่าวกันว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงพรหมมีมีวิหารสี่ คือในข้อนี้ก็ได้เรียกว่ามุทุตาคือมีจิตอ่อนโยน เนื้อพลอยยินดีกับความดีที่บุคคลอื่นมีอยู่เช่นพระศรีวลีเป็นต้น ความตามพระบาลีกล่าวว่าพระเถระคือพระศรีวลี ได้รับถวายภัตที่บรรดาเทวดาทั้งหลายนำมาถวาย คำว่าภัตหมายถึงเครื่องบริโภคเช่นข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้น ที่มาถวายแก่ท่านแล้วท่านก็ถวายแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระศาสดาพร้อมด้วยบริวารก็เสวยบุญของพระศรีวลีอยู่ณที่นั้นตลอดระยะทางสามสิบโยชน์เป็นภาษาสิบวัน ทางสามสิบโยชน์เดินทางวันละโยชน์พระเทวดาเขาตั้งใจจะเลี้ยงก็ต้องพักกันสามสิบวันแล้วก็ อยู่อย่างสุขสบายเสวยอาหารหรือว่ากินอาหารของเทวดาสามสิบวัน สำหรับพระเรวตะเถระซึ่งมีอายุเจ็ดปี ความจริงพระเรวัตนี่เป็นเณร แต่ได้ว่าในเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็เรียกว่าพระเถระคือเป็นพระผู้ใหญ่ แต่นี้เคยปรากฏมาในเรื่องเรื่องหนึ่ง ว่าภิกษุชาวเมืองปาถาเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเณรองค์หนึ่งอายุเจ็ดปีนั่งอยู่หน้าวิหาร พระพวกนั้นเวลาจะเข้าไปก็จับหัวเณรถามว่าเณรน้อย พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่หรือเปล่า สมณเณรก็กราบเรียนว่าอยู่ขอรับ ท่านก็เข้าไป องค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นพระทั้งหลายเหล่านั้นจะมีโทษหนัก เพราะว่าสมณเณรองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ จึงได้ถามภิกษุชาวปาถาว่าท่านเข้ามานี่เห็นพระมหาเถระนั่งอยู่หน้าวิหารหรือเปล่า พระทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลกราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าไม่เห็น แต่ก็บอกว่านั่งอยู่ที่หน้าประตูพระก็บอกว่าเห็นแต่เณรตัวเล็กๆอายุประมาณเจ็ดปี องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ทรงตรัสว่านั่นคือพระมหาเถระเพราะเป็นพระอรหันต์แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจะไปขอเข้ามาโทษเสียเพราะการทำล่วงเกินพระอรหันต์มีโทษหนัก นี่เป็นอันว่าพระเรวัตะ ซึ่งมีอายุเจ็ดปีบวชเป็นสมณเณรแต่เป็นพระอรหันต์ก็ถือว่าเป็นพระเต็มตัวท่านจะให้นามว่าพระมหาเถระ เป็นอันว่าว่าฝ่ายพระเรวตะเถระเมื่อทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมา จึงนิรมิตพระคันธกุฎีเพื่อเป็นที่พักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นที่สบายกว้างขวางพอ และก็นิรมิตเรือนยอดอีกห้าร้อยหลังเป็นที่อยู่ของบรรดาพระทั้งหลาย และก็นิรมิตที่จงกรมอีกห้าร้อยที่ และก็ที่พักสำหรับกลางวันที่พักสำหรับกลางคืนอีกห้าร้อยที่ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสด็จไปถึง ก็ประทับในสำนักที่พระเรวตะจัดไว้ทั้งสิ้นเวลาประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ประทับอยู่ที่นั้นทรงเสวยบุญของพระศรีวลีเถระนั่นเอง นี่ก็หมายความว่าขณะที่ไปพักอยู่ที่นั่น <coughs> บรรดาเทวดาทั้งหลายก็นำอาหารไปถวายตั้งใจเฉพาะพระศรีวลีเท่านั้น เขาไม่เคยเห็นความสำคัญขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไร ตั้งใจสนับสนุน อันนี้ตามธรรมดาบุคคลในสมัยนั้นพระที่บวชอยู่ พระที่ไปกับพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่พระอริยะทุกองค์ ที่เป็นพระปุถุชนก็มีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงตาแก่ๆมีความสำคัญมาก เพราะว่าบรรดาหลวงตาแก่นี่แกสร้างความเดือดร้อนทุกสมัยในสมัยพระพุทธเจ้าก็ดีหลังที่พระพุทธเจ้าทรงนิพพานมาแล้วก็ดี และก็ในสมัยปัจจุบันนี้ก็ดีคนแก่ยุ่ง แต่ว่าคนแก่ที่ดีก็มีคนแก่ที่เลวก็มี นี่บรรดาภิกษุเรานั้นก็มีภิกษุแก่อยู่สองรูป ในเวลาที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไปเข้าไปประทับอยู่ที่ป่าไม้สแก แต่ว่าปรากฏว่าในที่นั้น เป็นที่อยู่สบายมาก มีความสุขมากอาหารก็ได้รับจากเทวดา เธอจึงคิดอย่างนี้ว่าภิกษุนี้ทำนวกรรม คือว่าทำการก่อสร้างหมายถึงว่าเรวตะ เธอทำการก่อสร้างมีประมาณเท่านี้อยู่ เธอจะอาจทำสมณธรรมได้ยังไง นี่แกนั่งตำหนิว่าเณรตัวเล็กๆอายุเพียงเจ็ดปี มานั่งก่อสร้างมหาวิหารที่ใหญ่โต สร้างที่พักอาศัยของบรรดาภิกษุทั้งหลายทั้งห้าร้อยหลัง สร้างที่จงกรมทั้งห้าร้อยที่ สร้างที่พักกลางวันกลางคืนอีกห้าร้อยที่ แล้วก็จะมานั่งมีเวลาเจริญสมณธรรมได้ยังไง นี่เป็นเรื่องของพระแก่ช่างคิด <coughs> และว่าการคิดอย่างนี้คือว่าคิดลงอเวจีมหานรก เพราะว่าเอาความสามารถของตนไปเทียบกับความสามารถของบุคคลอื่นมันเป็นไปไม่ได้ ในลำดับนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงทำกิจ อ่าเขาเดี๋ยวก่อน แกก็เลยนั่งคุยกันต่อไปว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านี่เป็นคนเห็นแก่หน้าบุคคล มุขโขโลกนะ ได้คิดว่าสมณเณรนี้นี่เป็นน้องชายของพระสารีบุตร คงไม่มีดีอะไรแกไม่อยู่ที่นี่สามเดือน พยายามสร้างอาคารอยู่ทั้งหมดให้การเอาดีในการเจริญสมณะสมณธรรมคงจะไม่มี แต่ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงมาเยี่ยมก็เพราะว่าเป็นน้องชายของพระสารีบุตร ถ้าเป็นคนอย่างเราองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มาเยี่ยม เพราะว่าคนอย่างเราไม่มีความหมาย เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงทราบว่า รู้ว่าทรงทราบวาระดำจิตของบรรดาพระภิกษุทั้งสองท่าน ในเวลาเช้ามืดเวลาที่ดูปนิสัยของโลกแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาทราบแล้วประทับอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งเดือน ในวันที่จะเสด็จกลับ ก็ทรงอธิษฐานด้วยฤทธิ์ ด้วยบรรดาหลวงตาแก่สององค์นั้นลืมหลอดน้ำมัน ลืมลักจันลืมรองเท้าของตนไว้ ในสถานที่นั้นแล้วก็เสด็จไปอยู่ เมื่อเสด็จออกไปถึงบริเวณภายนอกก็คลายฤทธิ์ให้บรรดาภิกษุสององค์ทั้งหลายเหล่านั้น ได้มีความรู้สึกว่าตนลืมของไว้ พระบิดาหลวงตาแก่สององค์นั้นนึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมของจึงบอกกันว่านี่ผมลืมของอย่างนี้เสียแล้ว พาทั้งสองรูปพากันกลับไป กำหนดสถานที่นั้นว่าตนพักอยู่ที่ไหนจะไปเรือนหลังนั้น พอเข้าไปที่นั้นก็ถูกขวากถูกหนามด้วยไม้สแกแทง เที่ยวไปมองดูสถานที่ไอเรือนยอดมันก็ไม่มี กลับไปพบห่อสิ่งของของตนที่ห้อยอยู่ที่ต้นสแกต้นหนึ่ง ถือเอาแล้วก็หลีกไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพาภิกษุสงฆ์ เสวยบุญของพระศรีวลีเถระตลอดกาลประมาณหนึ่งเดือนนั้นอีก เสด็จกลับไปสู่บุพารามมหาวิหารที่นางวิสาขาสร้างถวาย ลำดับนั้นภิกษุแก่เหล่านั้น ล้างหน้าแต่เช้าตรู่แล้ว เดินเข้าไปตั้งใจว่าพวกเราจะดื่มข้าวต้ม ในเรือนของนางวิสาขา ผู้ถวายอาคันตุกภัต เมื่อดื่มข้าวต้มแล้วก็จะเคี้ยวข้าวจะกินของเคี้ยวของฉันต่อไป แต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้เวลาที่จะนำบุคคลผู้เป็นตัวอย่างมาเล่าแก่บรรดาท่านทั้งหลายให้ฟัง เวลาการก็จบไปเสียแล้วหมดเวลาเสียแล้ว เพราะเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ควรจะแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานกันต่อไป ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพร้อมไปด้วยภิกษุและสามเณร โปรดคอยรับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในด้านมหาปฏิปทานสูตร ในบทที่ว่าอิริยาบถบับคืออิริยาบถต่อไปในกาลบัดนี้